Ooh, I would have to say fifteen. Yeah.
Fifteen?
Yeah. <laughs>
คลิปนี้เชื่อผมได้เลยครับว่าถ้าคุณดูจบคุณจะมีความสุขและหลงรักหนูน้อยคนนี้มายาคีโลฮาออดิชั่น สิบห้า ครั้งคุณผู้ชมกว่าที่จะได้บทลีโลนี้เป็นใครใครก็ท้อครับไม่ต้องเด็กอ่ะผู้ใหญ่ก็ท้อแต่สำหรับหนูน้อยมายาคีโลฮาคนนี้เด็กหญิงแปดขวบจากฮาวายนี่คือความฝันที่เธอไม่มีวันยอมแพ้เด็กหญิงจากเกาะฮาวายผู้หลงใหลในการเต้นฮูล่าชอบงานฝีมือและมีจินตนาการที่สดใสเหมือนกับลีโลทุกอย่างตอนเธออายุแค่ห้าขวบคุณผู้ชมคุณแม่ของเธอเนี่ยก็พาไปประกวดงานงานหนึ่งแล้วก็เขียนเลยว่าเธอเนี่ยมีความฝันอยากเป็นนักแสดงแล้วก็ไม่นานครับหลังจากนั้นก็มีการเปิดออดิชั่นบทลีโลบทนี้มายาบอกแม่ครับว่าแม่นี่แหละคือโอกาสครั้งยิ่งใหญ่อย่างที่บอกคุณผู้ชมเธอออดิชั่นทั้งหมด สิบห้า ครั้งเธอพยายามจนเธอได้บทนี้แล้วก็มีการเผยจากทีมงานครับว่าที่เลือกเนี่ยไม่ใช่ว่าเก่งเป็นอันดับต้นแต่นี่คือการเลือกเพราะเธอเป็นคนที่ใช่ที่สุดในบทลีโลนี้แม้กระทั่งตัวเธอเองเนี่ยก็บอกเองเลยครับว่าตัวเธอเนี่ยเหมือนกับลีโลทุกอย่างทั้งความสร้างสรรค์ความฝันและความรักในการเต้นฮูล่าและเมื่อพูดถึงคำว่าโอฮาน่าซึ่งหมายถึงครอบครัวมายาเข้าใจคำนี้อย่างลึกซึ้งจากหัวใจทีมงานที่เกี่ยวข้องยังเปิดเผยเพิ่มนะครับว่านี่ไม่ใช่การแคสของนักแสดงใหม่แต่นี่คือการได้พบตัวจริงของลีโลมายาคีโลฮาเด็กหญิงที่ทำให้โลกเชื่อในพลังของความฝันอีกครั้ง
Very fun and amazing, and I can't wait you guys to see it. It's gonna be a blast.
เป็นยังไงครับคุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้รู้สึกหลงรักเธอขึ้นมาหรือยังถ้าหลงรักเธอขึ้นมาแล้วอยากจะไปติดตามผลงานของน้องมายาคีโลฮาก็อย่าลืมไปติดตามชมภาพยนตร์ Lilo and Stitch ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผม
One.